It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกม Wild Bandito นะคะ ก็ห่างหายจากเกมนี้ไปหลายอาทิตย์เลยอะทุกคน ก็รอบนี้กลับมาเพราะว่ามีในช่วง bonus time นะคะ ก็กลับมาจัดมันสักหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่ารอบนี้คือจะเท่าไหร่นะคะ ทุกคนกำไรเราหรือว่าจะไม่ได้นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ ก็เกมนี้ห่างหายไปหลายวันแล้ว ก็คือไม่ได้เล่นเลยไม่ใช่หลายวันทุกคนหลายอาทิตย์เลย ก็กลับมาเพราะว่าเห็นว่ามีช่วง bonus time ก็เลยกลับมาปั่นดูนะคะ ก็ทุน500เลย bet 10เลยนะคะทุกคน ตัววายสวยนะ ปั่นไปก่อนนะคะทุกคน ยังไม่กดโทโบแล้วก็ auto นะโอ้โหทุกคน คือเราปั่นไม่ทันอะไรเลยนะ ดู scatter ก็มาเลยจ้ะ ไม่กี่รอบเองนะ ไม่เป็นไร bet 10ก็เข้ามาแล้วก็ช่วยจ่ายหนักๆเลยก็ได้ทุกคน คือแบบบางครั้งมันเข้ามา โอ้โห จ่ายมาแบบ100 200แต่คือเกมนี้เราเล่นทีไรก็ไม่ได้ผิดหวังนะทุกคน คือแบบสามารถเล่นได้เรื่อยๆเลยมา102คูณ5เต็มแผงมา110เอแถวแรก โอ้โห มา รางวัลก้อนโตนะคะ299ไปจ้ะอีก8ฟรีสปิน มา อุ้ยตัววายสวย นั่นแหละ โอ้โห220มา198ทุกคน รางวัลก้อนโตหรือเปล่า รางวัลเมกานะคะ460คือตอนนี้ก็กำไรมาแล้วนะทุกคน คือแบบโอ้โห มาเร็วมาก 275ยังคอมโบอยู่นะ รางวัลเมกานะคะ383โอ้โห เครื่องก็มาเหมือนจะค้างแล้วทุกคน หรือ Wi-Fi โอ้โห แต่ว่าตอนนี้คือคอมโบอยู่นะ มา คือเข้ามาเร็วมากอะ scatter แล้วก็คือแบบจ่ายมาเลย1,200นะคะ รอบนี้ มา ก็ปั่นไปก่อนนะคะทุกคน คือแบบมันยังไม่3 นาที 4 นาทีเลยด้วยซ้ำแต่ว่าแบบปั่นไปก่อน ปั่นเศษไปก่อน โอ้โห ยังจ่ายนะ10มา ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ของแบบนี้มีได้มีเสียอยู่แล้วนะคะทุกคน โอ้โห มาตัวหนึ่ง เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้ เอา ปั่นไปปั่นมาคือตอนนี้ กำไรเริ่มหมดแล้วนะ โอเคมา คือให้มันเข้ามา700แล้วก็จะหยุดแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็คือว่าได้กำไรอยู่แล้ว แต่ว่าให้มันเข้ามา700แต่ไม่รู้จะได้ไหมทุกคน แต่ถ้าไม่ได้ก็พอนะคะ โอ้โห ตัวไวสวยอ่ะ นั่นแหละ คูณ3โอ้โห มา46โอเค ก็ไปเลยจ้า เข้ามาแล้วนะ700ทุกคน คือแบบ ถือว่าได้แล้วนะ กำไรเราก็พอสมควรแล้ว ก็ พอได้ก็พอนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ